ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ คำที่ประสมสระอา สระอาเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ กอากา ขออาขา ดออาดา จออาจา ตออาตา บออาบา ออาอา ปออาปา หออาหา สออาสา ผออาผา มออามา นออานา ชออาชา ลออาลา ทออาทา ยออายา พออาพา งออางา กา ขา ดา จา ตา บา อา ปา หา สา ผา นา ทา มา ชา ลา ยา งา